สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง NETFLIX อีกเช่นเคยนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า The Good Bad Mother แม่ดีแม่ร้ายนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอดูเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีทางพลาดซีรีส์ของคุณอีโดฮยอนแน่นอนนะฮะ แล้วบอกเลยว่าตอนที่อ่านพล็อตเรื่องครั้งแรกแล้วเนี่ยคือเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะว่าในรอบนี้นะฮะ โดยอนของเราเนี่ยได้มาเป็นอัยการแล้วด้วย และแถมก็คือเล่นเป็นสองบทบาทด้วยก็คือเป็นอัยการด้วย แล้วก็เล่นมาเป็นเด็กเจ็ดขวบอีกรอบนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นคือน่าสนใจจัดเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าอีโดยอนนี่คือคิวทองจริงๆนะครับ เพราะว่าล่าสุดก็คือเพิ่งเล่นเรื่อง The Glory จาก NETFLIX ไป นี่ก็ The Good Bad Mother จาก NETFLIX อีกนะครับ โอ้โห ลูกรักจริงๆนะฮะ โดยในเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามีคอนเซปต์ของเรื่องที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าชื่อเรื่องก็คือ The Good Bad Mother นะครับ ก็คือพูดถึงคุณแม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจะขาดไม่ได้เลยกับคุณรามีรันนะฮะที่จะมารับบทเป็นแม่ใจร้ายของเรื่องนี้นะครับ ซึ่งคุณรามิรันนะครับก็มีผลงานล่าสุดก็คือเรื่อง ด็อกเตอร์ Park's Clinic นั่นเองนะครับ และไหนๆก็พูดมาถึง สอง ตัวละครหลักแล้วนะครับ ขอพูดถึงตัวละครหลักตัวสุดท้ายอีกทีนึงแล้วกันนะครับ จะได้ข้ามไปในส่วนของเนื้อเรื่องเลยนะฮะ ก็คือคุณอันอึนจินนั่นเองนะครับ ซึ่งในรอบนี้เธอจะมารับบทเป็นนางเอกของเรื่องนะครับ ซึ่งคุณอันอึนจินก็เพิ่งฝากผลงานล่าสุดก็คือเรื่อง The One and Only นั่นเองนะครับ แล้วบอกเลยนะครับว่ารอบนี้บทบาทของเธอก็สำคัญในเรื่องไม่แพ้ตัวเอกทั้งสองเช่นเดียวกันนะครับ ก็โอเคเรามาพูดถึงในเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับคอนเซปต์ของ The Good Bad Mother นะครับ ก็ตรงชื่อเรื่องเลยก็คืออ่าเรื่องราวของคุณแม่นะครับที่จะต้องเลือกว่าตัวเองจะต้องเป็นแม่ดีหรือแม่ร้ายเพื่อเลี้ยงลูกของเธอเพื่อปกป้องลูกของเธอนั่นเองนะครับ โดยเรื่องราวอ่ะมันจะเล่าถึงตัวจินยองซุนนะครับที่รับบทโดยคุณรามิรันนั่นเองนะครับ โดยตัวคุณแม่เนี่ยครับก็เรียกว่าต้องเลี้ยงลูกมาโดยลำพังนะครับ หลังจากที่ในอดีตแล้วเนี่ยตัวสามีของเธอครับได้เสียไปอย่างไม่ยุติธรรมนะครับ เพราะว่าจริงๆตัวครอบครัวของเธอได้ไปพัวพันเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล แล้วก็ถูกผู้มีอิทธิพลครับลอบฆ่าตัวสามีของเธอไปนะครับ นั่นทำให้ตัวคุณแม่เนี่ยครับเรียกว่าต้องกัดฟันต่อสู้นะครับ แล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกของเธอนะครับมีเธอเพียงคนเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเธอจึงต้องมารับบทเป็นแม่ที่ใจร้ายนะครับ เพื่อที่จะมาทำให้ลูกของเธอแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ทำให้เธอก็เรียกว่ากดดันทุกวิถีทางครับทำให้ลูกชายของเธออย่างชเวคังโฮที่รับบทโดยอีโดฮยอนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ซึ่งต้องเรียกว่าด้วยเจตนาที่ดีแต่วิธีการที่ผิดครับ มันก็เลยทำให้ ตัวคุณแม่เนี่ยครับเรียกว่าหล่อหลอมตัวคังโฮขึ้นมาอย่างผิดผิดอย่างผิดพลาดและบิดเบี้ยวนะครับ เพราะว่าจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ควรจะต้องมีเวลาไปเล่นมีเวลาไปรีแลกซ์ไปมีเวลาไปใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป แต่ว่าแม่เขาเรียกว่าเลือกที่จะกดดันให้เขาตั้งใจเรียนเรียนเรียนอย่างเดียว แม้แต่กินข้าวเขายังไม่มีเวลากินข้าวแบบสบายๆเลยครับ เพราะว่าการที่กินอิ่มเกินไปทำให้ง่วงนอนนะฮะทำให้ง่วงนอนแล้วไม่สามารถอ่านหนังสือได้ทำให้ตัวคังโฮของเราตั้งแต่เด็กไม่เคยได้กินข้าวแบบเต็มอิ่มและสบายใจสักทีเลยนะครับ ซึ่ง การที่เขาจะเป็นอิสระจากคุณแม่ได้ก็คือต้องเป็นอัยการเท่านั้นทำให้ตัวคังโฮครับเด็กหนุ่มที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่เลยนะเพราะว่าคุณพ่อเขาก็คือเสียไปก่อนที่เขาจะเกิดด้วยซ้ำนะครับตัวคังโฮจะต้องเติบโตมาแบบไม่รู้เรื่องราวของพ่อเขารู้แค่ว่าแม่ของเขาเป็นแม่ที่ใจร้ายมากเป็นแม่ที่เขาแบบว่าเขาเกลียดมากเลยจนกระทั่งเขาเติบโตจนมาเป็นอัยการนะครับและก็สุดท้ายก็เรียกว่าเขาก็มีอิสระจากคุณแม่สักทีนะครับแล้วเขาก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่แม่เขาไม่ต้องการที่สุดเลยก็คือตัดขาดกันและก็กลายเป็นลูกที่ใจร้ายแทนนะครับซึ่ง ตรงช็อตเนี้ยครับมันก็คือจริงๆมันก็เรียกว่าเป็นองค์หนึ่งแล้วกันเป็นองค์หนึ่งแล้วก็คือมันจะเล่าเรื่องราวนะครับของคุณแม่นะครับที่เลี้ยงตัวคังโฮขึ้นมาอย่างโหอย่างโหดมากเป็นคุณแม่ที่ใจร้ายมากในสายตาคนอื่นนั่นเองนะครับเป็นเรียกว่าแม่รังแกฉันได้เลยนะครับสำหรับพล็อตนี้ทีนี้ มันมีองค์สองครับ องค์สองก็คือมันจะมาเล่าเรื่องของตัวคังโฮที่โตแล้วเป็นอัยการแล้วนะครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะเดินสายเป็นอัยการสายทุจริตนะครับเพราะว่าแทนที่เขาอ่ะจะเรียกว่าไปทวงคืนความยุติธรรมให้พ่อเขาไปช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าอะไรประมาณนี้แต่เขากลับเลือกที่จะไปสวามิภักดิ์กับฝั่งที่เป็นคนที่เคยฆ่าพ่อเขาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่สองตัวนะก็คือจะมีสสโอที่อดีตเคยเป็นอัยการแล้วก็จะมีประธานทรงไอ้ประธานทรงคือตัวดีเลยนะฮะไอ้แก๊งนักเลงที่ฆ่าพ่อเขานั่นแหละครับทำให้ ตอนนี้มันก็เลยมีคำถามในใจที่เกิดขึ้นเลยว่าคังโฮทำไปเพราะเขาเป็นคนที่ทุจริตจริงๆหรือเขามีแผนบางอย่างอยู่ในใจนั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเป็นพล็อตที่ณปัจจุบันก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ทีนี้ ด้วยเหตุการณ์บางอย่างด้วยการที่คังโฮเขาไปเข้าไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพลซึ่งทำให้คังโฮก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะครับขึ้นมาซึ่งทำให้เขาเรียกว่าสูญเสียความทรงจำส่วนใหญ่ไปเลยแล้วตัวเองก็เลยเหมือนกับย้อนไป วัยเด็กเลยเพราะว่าความทรงจำล่าสุดที่เขาจำได้ก็คือตอนที่เขาเจ็ดขวบนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือร่างกายเขาคือขยับไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องคอยทำกายภาพบำบัดเพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ทีนี้แหละครับ งานหนักมันเลยกลับมาที่คุณแม่ของเรานั่นเองนะครับซึ่งคุณแม่ของเราเรียกว่า เอ่อตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่เสียสามีไปคอยเลี้ยงคังโฮมาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเธอแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวเลยแม้แต่ปัจจุบันที่ลูกของเธอนี่แทบไม่เห็นหัวเลยแทบไม่มาสนใจแม่เลยแม่ไปหาก็ไม่อยากเจอเนี่ยเธอก็กล้ำกลืนฝืนทนเหตุการณ์นี้ไว้สุดท้ายเนี่ยพอลูกของเธอกลับมาสภาพนี้ครับจากเดิมที่เธอเป็นเรียกว่าอยู่ในโหมดแม่ดีอยู่ เธอจะต้องกลับมาเป็นโหมดเป็นแม่ใจร้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกของเธอกลับมามีความทรงจำแบบเดิมให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยแหละครับมันคือคอนเซปต์ของเรื่องเลยว่าต้องมารอดูครับว่าในองค์สามเนี่ยองค์สามก็คือตอนที่คังโฮครับกลายไปเป็นเด็กเจ็ดขวบและกลับมาอยู่กับแม่ของเขาแล้วแม่เขาต้องเรียกว่าต้องมาเลี้ยงลูกใหม่อีกรอบนึงเนี่ยเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับเราติดตามกันได้นะครับก็หลังจากนะครับที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปทั้งหมดหกตอนแล้วเนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่า เป็นซีรีส์ที่เดาทางยากมากเลยนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะดูจากคอนเซปต์ของเรื่องดูจากเรื่องย่อดูจากหน้าปกอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไอเราก็เข้าใจว่า มัน comedy เหรอ เพราะว่ามันก็แบบว่าโอเคพระเอกถูกแม่เลี้ยงมาไม่ดีโตเป็นอัยการแล้วอยู่ดีๆเกิดอุบัติเหตุกลายมาเป็นเด็กเจ็ดขวบอีกครั้งทำให้แม่ก็เลยต้องเอ่อมาเลี้ยงดูเขาตอนแรกก็แบบว่าเป็นซีรีส์อบอุ่นหัวใจ feel good comedy เหรออะไรประมาณนี้ฮะ ตอนแรกเข้าใจว่าอย่างนั้นจนกระทั่งไปเจอสองตอนแรกเท่านั้นแหละคือแบบ <laughs> นี่ดูผิดเรื่องป่าวะเนี่ยนี่ดูผิดเรื่องป่ะเนี่ยทำไมมันดราม่าจังวะเพราะว่าในสองตอนแรกครับคือเขาจะเล่าอดีตของตัวคุณแม่ของเราเนี่ยกับสามีของเธอว่าเจอกันยังไงใช้ชีวิตกันมายังไงเกิดเหตุอะไรกับสามีของเธอจนเสียชีวิตไปทำให้เธอกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไอ้สองตอนแรกอะโห โคตรอึดอัดครับ เป็นเป็นการปูซีรีส์ที่อึดอัดจัดดราม่าจัดดูแล้วมันหน่วงหน่วงอ่ะดูแล้วก็แบบโห ผู้หญิงคนนึงต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้วต้องมารับมืออะไรกับแบบนี้จริงๆหรอเพราะว่าตัวเธอเองกลายเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ต้องดูแลลูกชายเพียงคนเดียวต้องดูแลฟาร์มหมูด้วยนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือมันมีไอ้ผู้มีอิทธิพลที่เรียกว่ายังลอยนวลอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหจิตใจเธอต้องแข็งแกร่งมากๆในการจะมารับมืออะไรกับพวกนี้นะครับซึ่งทีนี้แหละครับพอดูไปสองตอนแรกครับแล้วเขาก็ค่อยๆเล่าอดีตไปเรื่อยๆจนกระทั่งโอเคมาตอนสามตอนสี่ตอนห้าตอนหกโอเค ต้องดูถึงตอนหกจริงๆครับถึงจะพอเดาทางเนื้อเรื่องได้ว่ามันมาธีมไหนนะฮะผมเลยสรุปว่าเรื่องนี้มันเป็นแนวตลกร้ายครับตลกร้ายดราม่าครับคือมา way เดียวกับดรชาเลยก็คือแบบว่า ชีวิตของแม่ลูกคู่นี้ก็คือของตัวคุณรามิรันกับอีโดฮยอนเนี่ยคือดราม่าจัดเลยดราม่าจัดเลยดราม่าทั้งเรียกว่าชะตากรรมของพวกเขาที่เอ่อถูกเรียกว่าถูกกลั่นแกล้งถูกทำร้ายจากผู้มีอิทธิพลและด้วยความสัมพันธ์ของแม่ลูกเองที่ตัวแม่ทำตัวเองด้วยแต่ว่ามันเป็นเหตุที่จำเป็นจริงๆเพราะว่าถ้าคังโฮเติบโตไปแบบเด็กทั่วไปอาจจะไม่รอดก็ได้ทำให้แม่เขาเลือกวิธีแบบเป็น hardcore ไปหน่อยทำให้ลูกของเธอเรียกว่าบิดเบี้ยวจัดเลยกลายเป็นอัยการที่แบบว่าไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนั้นไปเลยนะครับซึ่งไอ้เนี่ยแหละมันเลยแบบว่าโอ้โหนอกจากปมข้างนอกที่เครียดพอแล้วแม่ลูกมันก็ตึงกันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย พอในช่วงรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะประมาณตอน รันมาถึงตอนสามตอนสี่แล้วมันก็ยังตึงกันอยู่จนกระทั่งพอคังโฮอ่ะกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะอยู่ดีๆกลายเป็นแนว rom-com ชนบทเฉยเลย เพราะว่าตัวอีโดฮยอนก็คือกลายเป็นเด็กเด็กจัดๆเลยพอเด็กจัดๆปุ๊บก็ร่าเริงตามสไตล์ของเด็กทั่วไปนะครับแต่ว่า ก็ต้องบอกเลยครับว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะไม่ให้แบบตลกโบ๊ะบะเหมือนดรชานะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบตลกร้ายที่เขาใส่ตลกมาเพื่อให้เรายังพอดูต่อได้ครับเพราะว่าไม่งั้นคือแบบ มันจะดราม่ามากเพราะชีวิตของคู่แม่ลูกคู่นี้เอาจริงๆนะดราม่าจัดเลย แล้วที่สำคัญก็คือเขาไม่ปล่อยให้เรามีความสุขนานนะฮะเพราะว่า ผมดูไปเรื่อยๆผมคิดในใจเลยนะว่าตอนสุดท้ายมันต้องมีโอกาสที่มันจบไม่สวยแน่เลยโอ้โหเขาไม่รีรอเลยฮะปลายปลาย อี พี หกมันปล่อยข้อมูลสำคัญออกมาจนผมคือแบบว่า โอ้ จะเอาให้สุดเลยใช่ไหมเรื่องนี้จะเอาให้สุดเลยใช่ไหมฮะ <laughs> คือดราม่ามากแล้วผมบอกเลยตอน อี พี ท้ายๆมีน้ำตาแตกแน่นอนเตรียมทิชชู่ไว้เลยนะฮะแล้วก็อย่าโดนความ comedy ความสดใสในเรื่องหลอกเด็ดขาดเพราะว่าเรื่องนี้คือ dark จัดดราม่าจัดเลยนะครับ ก็ทีนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเรียกว่าเล่าในถึงความดราม่าความอึดอัดความ comedy ปนๆเข้ามาแต่ว่าสิ่งที่ต้องขอชื่นชมก่อนเลยคือผมขอชื่นชมการทำบทเรื่องนี้ออกมารวมถึงการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่ามันทำได้น่าสนใจมากเพราะว่าตตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นเส้นตรงเลยคือแบบว่าอ๋อเดี๋ยวแม่กลับมาดูแลคังโฮให้คังโฮมันโตขึ้นเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าเขามีปมที่ซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับเพราะว่ามันมีคำถามอยู่ในใจเลยว่าโอเคถึงแม้ว่าณตอนนี้คังโฮเป็นเด็กแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนที่คังโฮเป็นอัยการอ่ะเขาเป็นอัยการทุจริตที่ไปร่วมกับเหล่าผู้มีอิทธิพลด้วยนะครับทั้งประธานทรงแล้วก็สสโอด้วยซึ่งบอกเลยว่าตัวสสโอก็เรียกว่าตั้งใจจะมาเก็บ ไอตัวคังโฮแน่นอนเพราะว่าคนนี้มันรักษาความลับเขาอยู่ส่วนประธานทรงก็เรียกว่ามีผลประโยชน์ร่วมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่ายังคอยช่วยเหลือเขาอยู่ห่างๆแต่คำถามคือต้องมารอดูว่าพอคังโฮเนี่ยพอรักษาตัวไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีคำถามสองตัวเลยว่าหนึ่งจะรักษาหายหรือเปล่ากับสองก็คือถ้ารักษาหายเขาจะดำเนินเกมยังไงต่อไปเพราะตอนนี้เหมือนกับคอหลักของซีรีส์เรื่องนี้มันคือ คังโฮฟื้นตัวแล้วก็อยู่บ้านกับแม่นั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าประเด็นหลักๆประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่ก็คือเรื่องการล้างแค้นให้พ่อของเขาซึ่งณตอนนี้มันยังเดาอยู่เลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคังโฮมันเป็นอัยการที่ทุจริตจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่แผนของเขาที่ต้องการจะไปล้างแค้นเหล่าผู้มีอิทธิพลที่ทำลายครอบครัวของเขาซึ่งอันเนี้ยเดายากจริงๆเพราะว่าตัวคังโฮมันก็เรียกว่าเก็บสีหน้าดีมากเลยทำให้เราหลายๆคนก็สงสัยมากนะฮะ ซึ่งตอนเนี้ยมันก็เลยมีปมเรื่องอ่ะโอเคตัวแม่กับคังโฮที่ต้องช่วยเหลือกันในการที่ทำให้คังโฮกลับมาเป็นเหมือนเดิมมีปมของผู้มีอิทธิพลด้วยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือมันมีปมอื่นอีก <laughs> มีปมอื่นที่น่าสนใจอีกนะครับเพราะว่าโอเคผมย้อนเล่าไปอีกนิดนึงนะฮะก็คือเนื่องจากตัวคังโฮกับแม่อยู่ในหมู่บ้านนะครับซึ่งไอในหมู่บ้านเนี่ยก็เรียกว่าคนในหมู่บ้านก็น่ารักน่ารักมากน่ารักน่าตีด้วยเพราะว่ามันมีทั้งแบบว่าทะเลาะกันบ้างมีคอยมาช่วยเหลือกันบ้างเป็นเป็นเซตหมู่บ้านที่แบบโหเซตออกมาได้มี character มากและที่สำคัญก็คือมันจะมีเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันกับพระเอกอีกสองคนด้วยก็คือจะมีคุณอันอึนจินที่เป็นนางเอกของเรื่องแล้วก็จะมีนายน้อยดังกูอ่ะผมลืมชื่อเขาขออภัยฮะนายน้อยดังกูที่เป็นเพื่อนสายเกเรเขาอีกคนหนึ่งนะครับที่มีบทบาทสำคัญคิดว่าน่าจะเป็นพระรองด้วยนะครับโดยที่ ในเรื่องนี้มันจะมาโฟกัสของตัวคุณอันอึนจินนะครับที่จะมารับบทเป็นตัวมีจูครับเพราะว่าในเรื่องอ่ะมันชงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าคู่เนี้ยน่าจะเป็นคู่รักกันนั่นแหละโตมาเป็นแฟนกันแน่นอนนะครับแต่ว่า ด้วยเหตุการณ์บางอย่างมันทำให้สองคนนี้มันเลิกกันไปแล้วที่สำคัญก็คือพอตัดมาปัจจุบันแล้วมีจูมีลูกแฝดสองคนด้วยซึ่งคำถามคือลูกแฝดสองคนนี้เป็นลูกของใครซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าในโซเชียลหลายๆคนก็คือสงสัยพระเอกคนแรกเลยว่าลูกคังโฮชัวร์ซึ่งหลายๆเหตุการณ์หลายๆหลักฐานก็มันก็ชี้เป้าไปที่คังโฮจริงเลยครับแต่ว่าคำถามก็คือว่ามันจะเฉลยเรื่องนี้ออกมายังไงเพราะว่าเอาจริงผมโฟกัส <laughs> ประเด็นนี้มากกว่าไอ้สองประเด็นแรกอีกคืออยากรู้ครับว่า คือคังโฮปัจจุบันเนื่องจากมันเป็นเด็กเจ็ดขวบใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไป อายุไล่ๆกับไอเด็กแฝดสองคนที่เป็นลูกของตัวมีจูเลยทีเนี้ยโหเคมีของไอแก๊งเด็กสามคนเนี่ยคือน่ารักมากนะฮะแล้วเรียกว่าทั้งสามคนก็เป็นเพื่อนรักกันคำถามคือว่าถ้าสมมุตินะสมมุตินะ ถ้าคังโฮเป็นพ่อจริงขึ้นมานะโอ้โหบันเทิงมันจะมีความผมอยากรู้ว่าเขาจะเล่าเรื่องยังไงต่อไปผมสนใจประเด็นนี้มากเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคังโฮเขาความทรงจำกลับมาจริงๆเนี่ยมันยังเป็นคังโฮเวอร์ชันเจ็ดขวบอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นคังโฮเวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยน่าสนใจมากนะครับทีนี้โอเคในส่วนของคอนเซปต์ของเรื่องกับเนื้อเรื่องผมจบเลยนะขอพูดถึงการแสดงในเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันคือเรื่องนี้ผมว่าโอ้โหมันเป็นการประชันบทบาทของยอดฝีมือสองคนเลยก็คือคุณรามิรันกับคุณอีโดฮยอนนะครับเพราะว่าอะไรฮะคือบทคนนึงนะครับก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชีวิตของเธอเนี่ยต้องสูญเสียคนสำคัญไปอยู่เรื่อยๆเลยจริงๆตั้งแต่สมัยเด็กแล้วจนกระทั่งมาถึงตัวสามีของเธอทำให้เรียกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สูญเสียมาโดยตลอดแล้วเธอต้องแบกรับความเจ็บปวดความอ่อนแอเหล่านี้ไว้และต้องกัดฟันต่อสู้ต่อไปโดยเฉพาะตอนที่เธอมีลูกแล้วเนี่ย เธอ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้เป็นคนที่เอ่อเพียบพร้อมอะไรแต่ว่าเธอพร้อมทำทุกอย่างเพื่อลูกของเธอแม้แต่การมาเป็นแม่ที่ใจร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยบทของคุณรามีรันคือแบบซับซ้อนมากนะฮะดูฉากหน้าเหมือนจะแบบว่าเอ้าก็เป็นแค่แม่ใจร้ายธรรมดาที่แบบเป็นแม่ที่แบบโหเป็นตัวละครที่แบบโหโคตรเกลียดเลยว่ะเป็นแม่ที่แบบไม่สนใจลูกเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวละครที่ซับซ้อนตรงที่เธอไม่รู้ว่าเธอต้องทำยังไงมันถึงจะถูกครับ คือตรงเนี้ยผมแบบพอผมมาถึงดูถึง อี พี ที่หกนะผมคือแบบโหบทนี้เล่นยากจัดเลยแล้ว คุณรอดูเลยหลังตอนที่หกไปอ่ะพอมันเปิดเผยข้อมูลสำคัญขึ้นมาแล้ว คราวเนี้ยคุณรามีรันต้องมาเปิดโหมดแม่ใจร้ายแบบขั้นสุดด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยโหผมรู้สึกเลยว่าสุดยอดคือบทนี้เล่นยากจัดเลยนะครับทีนี้อ่ะฝั่งนะคุณรามีรันจบนะฮะ มาพูดถึงคุณอีโดฮยอนไอ้นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะอะไรฮะเพราะว่าในรอบนี้คุณอีโดฮยอนนะฮะมารับบทเป็นอัยการหนุ่มสายทุจริตที่แบบหน้านิ่งเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างเพื่อตัวเองหรือเปล่าวงเล็บไปก่อนนะหรือเปล่า แต่ทีนี้พอเขาพลิกบทบาทกลับมาเป็นเด็กเจ็ดขวบอีกรอบนึงคือแบบโอ้โหน่ารักจัด อีโดฮยอนก็เล่นดีจัดเล่นน่ารักเล่นเป็นแบบเด็กเจ็ดขวบแบบผมเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเด็กเด็กเจ็ดขวบนะฮะแล้วเป็นเด็กเจ็ดขวบที่น่ารักมากใสๆมีอะไรก็ตะโกนแบบแม่แม่อย่างเดียวคือแบบ เล่นดีมากเพราะฉะนั้นอ่ะ โหมันเป็นการประชันบทบาทของแบบโหตัวระดับตัวแม่กับตัวท็อปอีกคนหนึ่งที่มาประชันบทบาทกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่สองคนเนี้เล่นคู่กันนะเอาแค่บทบาทจังหวะที่แม่กับลูกต้องมาปะทะคารมกันปะทะบทกันคือดีมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยโอ้โหต้องชื่นชมจริงๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องขอตินิดหน่อยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือว่ามันจะมีวิธีการเล่าลำดับของเหตุการณ์แปลกๆนิดนึงครับเพราะว่าปกติถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ย อาจจะย้อมสีมั่ง ย่อหน้าจอมั่ง ใส่ตัวเลขมั่ง แต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันตัดฉากกับอดีตปุ๊บมันไม่บอกอะไรเลยครับ คือต้องนั่งสังเกตเอาเองว่าอ๋อนี่มันพูดถึงอดีตอยู่นะ นี่พูดถึงปัจจุบันอยู่นะ อะไรประมาณนี้แล้วมันสลับกันบ่อยด้วยนะครับในช่วงแรกๆอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าดูไม่ดีอาจจะงงได้ครับว่านี่เล่าถึงตอนไหนอยู่นะครับ ก็ให้สังเกตพฤติกรรมพระเอกเอาละกันว่าตอนนั้นพระเอกมันเดินได้หรือเดินไม่ได้หรือตอนนั้นยังมีสีหน้ามีรอยยิ้มอยู่หรือเปล่าหรือหน้าบึ้งแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง The Good Bad Mother นะครับก็เป็นซีรีส์แนวดราม่าตลกร้ายที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ถ้าคุณชอบดราม่าเกี่ยวกับแม่ลูกที่เป็นดราม่าที่แบบโอ้ดราม่ามากอึดอัดมากๆแล้วเรียกว่า อยากจะดูการอุทิศตนของแม่คนหนึ่งที่ทำทุกวิถีทางในการรักษาลูกเนี่ยผมเรียนเชิญเลยเพราะคุณรามีรันคือตีโจทย์แตกมากและถ้าคุณเป็นแฟนคลับอีคุณอีโดฮยอนแล้วอยากจะมาดูเขาเล่นเป็นเด็กเจ็ดขวบอ่ะโอ้โหรับรองเพลิดเพลินเพราะว่าคุณอีโดฮยอนคือเล่นดีมากนะครับและที่สำคัญก็คือเราจะต้องมารอดูครับว่าพอตัวพระเอกของเราเนี่ยกลับเป็นเด็กเจ็ดขวบแล้วแม่เขาต้องมาเรียกว่ามาทำให้เขากลายเป็นคนแบบเดิมได้ต้องมาดูว่าเหตุการณ์ต่อไปมันจะจบลงยังไงนะเพราะว่ามันมีปมอีกเยอะแยะที่มากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งปมของผู้มีอิทธิพลปมของลูกแฝดของเขารวมถึงตัวนางเอกของเราด้วยว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระเอกหรือเปล่านะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับและที่สำคัญก็คือ เรื่องนี้ถ้าคุณชอบดูพวกเกษตรกรรมดูพวกฟาร์มหมูเนี่ยผมบอกเลยว่าเพลินจริงๆเพราะว่าเรื่องนี้เขาโฟกัสเรื่องการเลี้ยงหมูมากแล้วมีการเปรียบเทียบระหว่างการเลี้ยงหมูกับเลี้ยงลูกที่มันมีความน่าสนใจด้วยอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าหมูเนี่ยถ้าเลี้ยงไม่ดีเลี้ยงโดยมีการกดดันเยอะๆให้เขาเครียดเยอะๆมันจะกลายเป็นหมูที่ขี้โมโหได้คนก็เช่นกันนะครับก็ลองไปดูในเรื่องนะครับขอฝากไปด้วยกับซีรีส์เรื่อง The Good Bad Mother นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะฮะกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง The Good Bad Mother นั่นเองนะครับซีรีส์นี้ก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ NETFLIX นั่นเองนะครับทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับและถ้าคุณชอบมากๆหรืออยากสนับสนุนทางช่องนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย